นี่รถมันจุก รีบไปหน่อยครับข้าว ข้าวมัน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 ยาวครับ ข้าวมันยาวครับ ไปเลยเลยจ้ะ นี่เจ้าของรถแกเปิดดูครับข้าวมันจุกครับเขาเรียกข้าวจุก ข้าวจุกรีบไปหน่อยครับ ไม่ได้รีบหรอกครับแต่คือว่าเจ้าของนาเขาแกตัดแกตัดจะเอาฟางครับ แล้วฟางไอ้แล้วต้นข้าวมันยาว
เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวไป
เออเอาไปไปเลี้ยงวัวครับนี่ครับ ข้าว
เอาไว้ให้โคกิน
เออ
เอาไว้ให้โคกิน
เอาไว้โคกินนี่แหละวัวนี่แหละครับ
ดูจอดเออ
อืม
อันนี้ผู้ชอบได้หรอ
อ่า แกตัด แกตัดยาวหน่อยครับคือว่าแกอยากได้ฟางไว้ให้วัวแกกินครับ เออไว้โคกินครับของลูกพี่ครับ เนี่ยได้ยี่สิบกว่าถุงแล้ว ได้สิบกว่ากระสอบเกือบยี่สิบแล้วครับ เจ้าของแกแกบอกว่า ไม่ถึง ยี่สิบกระสอบครับ แต่นี่มันเกือบถึงแล้วครับ ข้าวเหลือแค่นี้ครับ นวดต่อไปได้แล้วครับ นี่เลยเจ้าหนึ่งครับน้องอันนี้อันนี้ของน้องชาย ของเพื่อนของเพื่อนผมเลยครับตัวนี้เจ้านี้เป็นของเพื่อนผมของน้องชายแกครับ อันนี้เจ้าของรถขนครับ
ครับครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับเจ้าของรถขนครับ
โอ้ยขี่รถโบ
โอ้ ลูกพี่ผมเองครับตัวนี้ <laughs> อ่า เนี่ยเจ้าของรถขน นี่ไม่มีนะครับบรรยากาศแบบนี้ไม่มีง่ายนะครับ รถเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยไม่ถ้า ขอขอสัมภาษณ์เจ้าของรถก่อนครับ ถ้า ไอ้นวดขนาดนี้ โมเลเกนี่ตัว ประมาณนี้ครับ
เอาเอาเอาข้าวเอาข้าวสี่สี่สี่กระสอบ
ข้าวสี่กระสอบใช่ไหมครับ โอ้เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยสี่กระสอบครับเจ้าของรถเจ้าของรถนวดแกบอกว่าถ้าสีประมาณเนี้ยครับแกเอาประมาณเอาข้าวประมาณสี่กระสอบครับ แต่ก็ ยังเหลือเจ้านี้เจ้าสุดท้ายเลยครับแถวบ้านครับแกยังเหลือรถนวดแบบนี้เหลือเจ้าสุดท้ายครับแกบอก
เดียวคันเดียว
เออเหลือคันเดียวครับ อ่าถ้าค่าขนาดนี้แกวัดว่าข้าวสี่กระสอบครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ เจ้าของรถเกี่ยวครับ เอ้ยเจ้า มาดูข้าวกองเล็กครับ กองใหญ่เสร็จแล้วครับ กองใหญ่น่าจะได้ นับให้ดูครับ กองใหญ่ครับข้าวกองใหญ่ของพี่ชายเขาครับ นับให้ดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองถุงครับ อันนี้ของพี่ชายแกครับ ของลูกพี่ครับ ได้ยี่สิบเอ็ดถุงครับ เอ็ดยี่สิบสองถุง อันนี้ของน้องชายครับ ดูของน้องชายจะได้กี่ถุงครับ ของเพื่อนผมเลยครับ ของของเพื่อนผม ไอไอไอนี่คือเจ้าของเจ้าของเขาครับไอเนี่ย <laughs> ไอนี่เจ้าของครับเพื่อนผมเองเลยครับเรียนมาด้วยกันครับ จบแล้วครับนี่ ข้าวกองใหญ่เลยครับ อี พี สาม นี่ครับข้าวกองใหญ่ ก็ได้อยู่นะครับบรรยากาศเก่าๆครับ นี่เยอะไหมครับ บรรยากาศเก่าๆครับ นี่ฮะ บรรยากาศเก่าๆครับ ไม่มีแล้วครับปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับมีรถเกี่ยวเสร็จเลยแล้วก็เกี่ยวเสร็จแล้วก็ตากเอาเลยครับนะครับ เนี่ย อ่ะนี่คนรอครับนี่อาจารย์ใหญ่ครับ <laughs> นานแกอายกล้องครับ อายกล้องนิดนึงครับ เนี่ยคนรุ่นเก่าเขามาสีข้าวให้ดูครับเนี่ยคนรุ่นเก่าจริงๆครับ นี่ฮะ บรรยากาศครับ เสร็จแล้วครับ ของน้องชายได้ได้อยู่มั้งสามถึงห้าถุงได้ไหมอาจารย์
ได้ส่งคุยเอง
โอ้นี่ของเพื่อนผมได้แค่นี้ครับ อ่าเนี่ยของของเพื่อนผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเขาก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับข้าวที่ได้แล้วก็จบแล้วก็อย่างประมาณนี้ครับบรรยากาศครับ เนี่ยเหลือเจ้าเดียวครับในเขตบ้านผมเหลือเจ้าเดียวครับ
ไอ้แค่น้ำมาให้บอ
อันนี้แกล้างล้างข้าวข้าวแกฝากล้างเครื่องครับ
ไอ้แค่น้ำตัวว่าไงบอ ลงเสียคุยเทได้ว่าไง ออกมาดีดู ลงเสียแค่น้ำตายอยู่ซื่อตัว